สรรหามาเล่าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชิมของอร่อยอร่อยแล้วก็ของสวยๆงามๆต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเอาไปให้ใครในช่วงของเทศกาลปีใหม่นี้นะรับรองว่าว้าวแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปชิมส่งความสุขปีใหม่ด้วยวุ้นของอากบค่ะ ปีที่แล้วมาเนี่ยนะก็ต้องบอกว่า เซอร์ไพรส์มากๆเลยว่ามีขนมวุ้นที่แบบสวยแล้วก็อร่อยมากๆ แล้วปีนี้มาดูกันว่าอากบนะคะ จะมีขนมอร่อยๆมาเพิ่มเติมให้เป็นเมนูให้เราได้เลือกไปเป็นของฝากของที่ระลึกกันค่ะ ตอนนี้อากบอยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะอากบ
สวัสดีค่ะ
ะ
นะคะ คุณไพรินทร์ศรีสนันท์นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยอยู่กับเราแล้วก็มาเป็นประจำเลยปีที่แล้วมาแล้วเนี่ยเอาวุ้นอร่อยๆมาให้ชิมกัน
ค่ะ
ค่ะ
ปีนี้ก็มีเมนูพิเศษมาอีกคุณอ้อม
ค่ะค่ะ
ใช่แล้วนะคะ เดี๋ยวต้องให้พี่กบเล่าถึง signature ของวุ้นอากบก่อนนะคะ จริงๆต้องเป็นวุ้นพี่กบนะ
อ๋อ
นะคะว่า
จะเป็นอาไม่ได้ยังสาวและสวยอยู่
ใช่
ก็หลานๆเรียกอา
งี้
ก็เลยเป็นอา
เป็นอากบ
อ๋
ก็เลยติดปาก
เลยนะคะ
อ
ว่าอากบ
งั้นก็ต้องเป็นอาอ้อมกับอาอิบแล้วแหละนะคะ
อุ้ย
<laughs> เอาแค่พี่พอค่ะยังสาวอยู่
กลัวจะป้าแล้วสิเนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวให้พี่กบนะคะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ signature ถ้าพูดถึงขนมอากบเนี่ยต้องนึกถึงอะไรคะ
ค่ะ ก็คอนเซปต์นะคะ ต้องสวยทุกดอก อร่อยทุกชิ้น ฟินทุกคำค่ะ
อื้อฮื
โอ้โหอันนี้ปรบมือ
<laughs> ค่ะ
อ
ค่ะ
รัวๆคุณผู้ชม
ก็จะทำจากมะพร้าวน้ำหอมแท้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ จะใช้ใบเตยสดค่ะ แล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดค่ะ
อ๋อ
แล้วเป็นสูตรหวานน้อยเพื่อสุขภาพด้วย
อา แล้วคุณผู้ชมเห็นแบบสีสันสวยงามสดใสขนาดนี้เราเลือกใช้สีอะไรคะพี่กบ
ค่ะ อันนี้เป็นสีผสมอาหารค่ะคือเป็น
อาที่ปลอดภัยนะคุณผู้ชม
อืม
ฟู้ดเกรดใช่ค่ะสำหรับทุกท่านทานได้เลยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วจริงๆ ถ้าเกิดแบบท่านใดที่เป็นเบาหวานเนี้ยสามารถบอกได้ค่ะ
อือฮึ
เพราะเรามีน้ำตาลหญ้าหวาน
โอ้โฮเอาใจคน
อ๋อ
ค่ะ
รักสุขภาพ
ใช่แล้ว
ใช่ ถ้าจะไปฝากผู้ใหญ่บอกว่า คุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าเป็น
อือ ฮึ
เบาหวานอย่างเงี้ย
เบาหวาน ก็
ๆค่ะ
เนาะ
ให้ระบุมาเลยว่าขอเป็นน้ำตาลหญ้าหวาน ก็จะทำให้
เรา
อ๋อ
พิเศษค่ะ
แล้วถ้าทำเป็นน้ำตาลหญ้าหวานพี่กบก็ต้องเพิ่มราคาไปนิดหนึ่งใช่ไหมหรือว่าคิดที่ราคาเดิมอืมนิด
อาจจะนิดหน่อย นิดหน่อยแต่
อ๋อ
หน่อยๆ
ส่วนใหญ่ก็ลูกค้าประจำก็ไม่กล้าคิดเพิ่ม
ค่ะ
<laughs> ทำให้ด้วยใจ
ก็เลย อ่ะเท่าเดิมแต่ว่าใช้พิเศษให้
ค่ะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
พี่กบอีกหนึ่งเคล็ดลับใครเห็นวุ้นพี่กบก็ต้องแบบพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพี่กบทำยังไงให้วุ้นสวยขนาดนี้อะ
อ๋อจริง
ก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงค่ะ จริงๆมันมีพิมพ์ดอกไม้
อืม
แต่ว่ามันต้องมีเทคนิคในการแกะ
ค่ะ
อา
ค่ะ ถ้าแกะไม่ดีเนี่ยกลีบบางๆมันก็จะหัก
หลุดใช
ใช่ค่ะ
่
ลองให้ดิฉันแกะสิคุณอ้อม <laughs> จริงๆอากบถ้าเกิดว่าลองให้พี่อีฟแกะนะคะรับรองเรียบร้อยค่ะกลีบบางๆนี่คือหักหมดเลยแน่ๆโอ้
ต้องแบบทนุถนอมมากเลย ใช่ ก็เคยมีลูกค้าที่ตอนนั้นไปโชว์ที่เซ็นทรัลค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มีลูกค้ามาถามใหญ่เลยค่ะ อยากลองแกะ เขาบอกว่าเขาแกะเองเนี่ย ปรากฏว่าหักหมดเลยค่ะ
อ้อ
อืม
ก็เลยต้องแบบก็ไม่ปิดก็เลยสอนเทคนิคเขาว่าต้องผ่าพิมพ์ยังไงอะไรยังไงก็ค่อยๆแกะ
อืม อ
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ แล้วน้องเขาก็
ืม
คุณอ้อมคุณ
ทำได้
ค่ะ
ดูกลีบเล็กๆเล็กๆเล็กๆแล้วมันแบบเล็ก
คุณดูเสียก่อน
ใช่
จริงๆอ่ะ
แล้วเหมือนดอก
ค่ะ
เออ
จริงๆคุณผู้ชมดูสิพี่กบจากวันแรกจนถึงวันนี้นี่กี่ปีแล้วคะวุ้นอากบเนี่ย
ค่ะ ปีนี้เข้าปีที่สอง เข้าปีถ้าปี
โอ้โฮ
ปีที่สามค่ะ
ปีที่
ประมาณ
ปี
สาม
ปีที่ 3 แล้วคุณ
ที่สามค่ะ
อืม
ผู้ชมมาช่วงโควิดแล้วแบบอื้อฮือฮือฮามากนะคะออร์เดอร์นี่คือแบบอื้อฮือทะลุยอดทะลุแบบทุก
ค่ะ ค่ะใช่
วุ้นสตาร์ทจากช่วงโควิดไงพ
ปีเลย อา
ใช่ค่ะจากช่วงโควิด
อตอนช่วงโควิดปุ๊บทำอะไรดีทำอันนี้ขึ้นมาแล้วก็ว้าวแล้วก็บูม
ใช่ค่ะ
ใช่ทำวุ้น
มากๆและที่สำคัญเลยเนี่ยนะคะนอกเหนือจากในเรื่องของความหวานแล้วเนี่ยคุณยัง
อืม ค่ะ
request ได้ด้วยยังเลือกได้ด้วยว่าไม่เอาอ่ะดอกเนี้ยฉันอยากได้ดอกนี้แล้วก็เอาแบบดอกนี้
ใช่
บอกได
ได้
เลือกด้อกได้ด้วย
ค่ะ
อืมแล้วก็ออร์เดอร์ปีใหม่นี้เป็นยังไงบ้างพี่กบเล่าให้คุณผู้ชม
อืม
ก็
ฟังหน่อย
พอสมควรค่ะก็ตีสี่ตีห้า
พอสมควรแต่เธอทำไม่ทันนะ
อะไรประมาณนั้น <laughs> ทำไม่ทันค่ะทำมาไม่ทันวันนี้เลยไม่ได้ทำมาเผื่อน้องๆเลย
ค่ะ
เออ
โอ
เสียดายจัง
้
เน้นเป็นงาน
เพราะออเดอร์
ย
handmade เพราะพี่กบคือเน้นคุณภาพทุกอันต้องผ่านมือพี่กบนี่คือต้องบอกว่าคุณภาพคับแก้วจริงๆนะคะแล้วก็ปีนี้
ไม่ทันต้องขอโทษ ใช่ค่ะ ใช่
เข้าสู่ปี 66 มีอีกหนึ่งเมนูใหม่คืออะไรคะพี่กบด้านหน้า
Cashew nut raisin ค่ะ
Cashew Nut Raisin คืออันไหนคะ
ค่ะเป็นนั่นแหละค่ะอันนี้ค่ะ
อันนั้นแน่นอน
อันนี้นะ
ค่ะค่ะ
อ๋ออันนี้ดีกว่า
คืออะไร
มัน
มีหลากหลาย
พี่กบ
เป็นเขาเรียกว่าเป็น
สี
คุกกี้โบราณ ค่ะสมัย
อืม
คล้ายๆคุกกี้สิงคโปร์ไหม
ก่อนเขาจะ คล้ายๆกันค่ะแต่ว่าของไทยเราจะเรียกทองขจร
อืม อ๋อ
แต่เราก็มาปรับเปลี่ยนให้มันทันสมัยขึ้นใส่ลูกเกดใส่ถั่วใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ใส่อัลมอนด์อย่างนี้
อ๋อ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เพิ่มเติมโดยที่ว่าใส่ใบเตย
เออคุณ
อือฮึ
ค่ะอันนี้รสดั้งเดิมแล้วอันนี้ใส่สตรอเบอรี่
โอ้เห็นไหม
ค่ะ
อืมมีหลากหลายด้วย
ชิมได้นะคะชิมอันนี้เอามาให้ชิมเลยค่ะ
ค่ะชิม นาแล้วขั้น
อ้าวคุณสินีนาฏถ้าเอามาให้ชิมเอามาทางนี้
อ่ะคุณอีฟคุณชิมเลยแล้วก็ส่วนผสมเนี่ยคล้ายๆกลีบลำดวนหรือว่าคล้ายคุกกี้
จริงๆคล้ายๆคล้ายๆไม่ใส่ไข่จะคล้ายๆ
ใส่ไข่ แสดงว่าใช้กลีบลำดวนแต่ไม่ใส่เนย
คล้ายๆกลีบลำดวนค่ะแล้วจะมี เขาเรียกนะกลิ่นควันเทียนคล้ายๆกลีบลำดวนใช่ค่ะอบ
เอ้ยอบควันเทียนอ่ะคุณอี
คุณอบควัน
ควันเทียนด้วย
ฟชิม
เทียนจริงๆเพราะว่าดิฉันได้กลิ่นเหมือนขนมผิงที่เขาอบควันเทียน
อ่าอ่ะคุณ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เฮ้ยแล้วรสชาติมาดูกันค่ะคุณผู้ชมคะ
ชิมสิ อ่ะ
สำหรับรสชาติ
อันนี้รสใบเตยค่ะ
รสใบเตย
ใบเตยแต่ข้างในเนี่ยจะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์
ค่ะแล้วก็ลูกเกด
อ่าอันนี้ทำออกมาปีแรกผลตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้างพี่กบ
ปีแรกค่ะ ก็เพิ่งทำจำหน่ายค่ะ
อ่าฮะ
ลูกค้าก็จะชมเหมือนกันว่าหอมมากอร่อย
คุณอีฟเป็นไง
ตัวแป้งจะละลาย
รสชาติดีมากแล้วก็คล้ายๆกับขนมผิงที่เรามีไส้อะคุณ
อ่า
ใช่ค่ะ
ขนมผิงปกติเรากินมันก็จะแห้งๆฝืดๆคอแต่อันนี้ไม่ฝืดคอมันเป็นลักษณะคล้ายๆคุกกี้สิงคโปร์บวกขนมผิงแล้วข้างในมี
ใช่ค่ะ
ใช่
ไส้ด้วยคุณ
ค่ะให้มีการ
เห็นไหม
อืม
เคี้ยวหน่อยถ้าขนมขิงก็จะละลายไปเลย
อ่าใช่
อันนี้ก็จะแบบเคี้ยวกรุบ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 
อืม
กรุบกรุบให้มี
หน่อย
texture
ใช่
ใช่
อ่
แล้วแล้วด้วยความเป
ค่ะ
า
รี้ยวของ
ลูกเกด
ลูกเกด
โอเค
ค่ะ
กับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่มันแบบไปอยู่ บนไอ้ตัวขนมอะคุณอยู่ในตัวขนมมันเข้ากันอะแล้วมันออกแบบมันๆเปรี้ยวๆหวานๆ
มันเข้ากันนะ ทานกับชาตอนบ่ายๆอือหื
ใช่ค่ะชาทานกับชา
อืม คือ
อ
กาแฟได้เลย
รับรองว่าฟินคุณ
ใช่ค่ะแล้วปีนี้มีบริการส่งไหมพี่กบ
มีค่ะก็ พนักงานส่งมาพิษโลกบ่อยค่ะ <laughs> มีพนักงานส่งค่ะ
เห็นไหมติดต่อได้นะคะ มีส่งแล้วก็คนซื้อวุ้นพี่กบไปก็จะมีคำถามพี่กบเก็บได้กี่วันเพราะว่าพี่กบนี่คือเน้นธรรมชาติคุณผู้ชมไม่ได้
อืม
ค่ะไม่ใส่สาร
ใส่สารกันบูด
ไม่ได้ใส่สารกันบูด
กันบูดใช่ค่ะ
เก็บได้กี่วันแล้วเก็บยังไงพี่กบ
ถ้าอยู่ในตู้เย็นจริงๆเนี่ยอยากจริงๆได้ถึง7วันนะคะแต่พี่กบไม่อยากให้เกิน3 วันเพราะว่าเดี๋ยวกลิ่นกับ
ค่ะ อืม อา
กับสีมันจะ drop ลง
อื
ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารกันบูดเนาะแล้วก็กลัวว่าแล้วมะพร้าวก็มะพร้าวสดแล้วตัวฐานที่ข้างล่างอะค่ะใส่เนื้อมะพร้าวด้วยเลยไม่อยากให้เก็บไว้หลายวันค่ะ
ม ค่ะ อือฮึ อ๋อ เน้นสดใหม่ดีกว่าซื้อแล้วก็ไปมอบให้กับผู้ใหญ่เลย
ใช่ ใช่ค่ะจะได้อร่อย
ค่ะ
ใช่นะคะแล้วก็
ค่ะ
อืม
feedback จากลูกค้ากลับมายังไงบ้าง นำมาพัฒนาสู่ปีนี้ยังไงบ้างคะพี่กบ
ก็คือเดิมลูกค้าตอนแรกก็วุ้นน่ะทำไมถึงแบบอย่างนี้ราคาอย่าง
อะฮะ ค่ะ
อื
นี้อะไรอย่าง
แต่พอกิน
ม
เงี้ยค่ะ
แล้วพอได้เห็นคุณจะรู้ว่าไม่ใช่วุ้นอย่างงี้ธรรมดานะ
ใช่ก็แค่วุ้นน่ะเทๆก็ได้แล้วมีคนพูดอย่างนี้ค่ะ
อา อาๆๆ
แล้วเดี๋ยวเมื่อสักครู่บอกว่าราคาอย่างนี้ด้วย
แต่ พอชิมไปแล้ว ค่ะ
อ
ค
คำว่ารา
า
่ะ
คาอย่างนี้เดี๋ยวเราต้องมาสืบไปแล้วล่ะว่าราคาเท่าไหร่
ได้ค่ะ
แต่พอได้ชิมเป็นยังไงบ้างพี่กบ
ก็ทุกคนบอกอร่อยมากค่ะแล้วก็ไม่หวานใช่ทานแล้วแบ่บ
เห็นไหมไม่ใช่วุ้นอย่างงี้แล้วใช
อืม
ติดใจก็สั่งซ้ำ
อะฮะ พี่กบทำสูตรยังไงให้มันแบบ มันหวาน มันมัน มันหอม มันลงตัว มันไม่มีความว่าเกินไปอะ
อืม
คือตอนแรกเนี่ยพี่ที่จากพี่กบเคยบอกว่าเรียนออนไลน์เนาะ
อือฮึค่ะ
ตอนนี้สูตรของเขาเนี่ยน้ำตาลมันจะหวานแล้วเราก็เอ๊ะ
อืม
ถ้าน้ำหวานแบบเนี้ยตัวเราเองก็ไม่ชอบก็เลยลองทดลองลดลงแล้วก็แจกค่ะตอนแรกแจกท่านั้นชิมชิม
ค่ะ อา อะฮะ
อืม
ชิมชิมชิมแล้วก็รวบรวมว่าอ่ะสูตรวันนี้เป็นอันนี้ feedback จากคนที่ชิมเป็น
ค่ะ
อือฮึ
ยังไงแล้วก็มาตกลงที่สูตรนี้ดีที่สุด
ๆ ก็คือปรับ
อา
ให้มันเหมาะ
ปรับ
เราชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้น
ใช่ ใช่ค่ะ
เหมือนกับคนเปิดร้านอาหารคุณผู้ชม
ค่ะ
ทานแบบไหนก็ทำแบบนั้นให้กับคนที่
ค่ะ
ใช
มาทานที่ร้านนะคะ
่
คนที่ชมรายการอยู่พี่กบ อยากได้เคล็ดลับดีๆจากพี่กบว่าทำธุรกิจยังไงให้ประสบความสำเร็จเหมือนพี่กบคะ คือแบบ feedback ลูกค้าดีขึ้นเรื่อยๆทุกปีทุกปีทำยังไงดีพี่กบ
ใช่ ก็จริงๆคืออันดับแรกคุณต้องจริงใจ
ค่ะ
หนึ่งเลยจริงใจ
จริงใจกับลูกใช่ค่ะคือเราบอกเลยว่าอย่างสมมุติวันนี้วันนี้มะพร้าวพี่กบไม่ดีนะ
อืม อืม
ไม่ให้ไป
อ
ค่ะเรา
อืม
า
ก็ต้องของสดใหม่ค่ะแล้วก็ทุกดอกต้องสวยเราใส่ใจทุกอันคือเหมือนกับว่าเราทำให้ลูกๆหลานๆเราทานเองลูกค้า
อืม
อา
ก็เหมือนลูกๆหลานๆเราเพื่อนเราดังนั้นทุกอย่างต้องดีค่ะ
อา
อืม
อันดับแรกต้องมีความจริงใจกับลูกค้าค่ะ
จริงใจเลย
ค่ะ
ดีคือบอกดีถ้าไม่ดีก็ไม่ให้ดีไม่ให้
อืมอือฮึ
อา
ไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
อา แล้วการตลาดทำยังไงต่ออะพี่กบ คนก็มีคำถามเรื่องการตลาดค่อนข้างเยอะนะ
ใช่ค่ะก็คือจริงๆบางครั้งลูกค้าจะเอ๊ะแค่วุ้นเนาะก็เรื่องราคาอันดับแรกก็เลยบอกว่า
อืมอืม ค่ะ
ก็เราใส่ใจแล้วเราก็ไม่ใช่วุ้นตลาดทั่วๆไปนะคุณลอง
อือฮึ
ค่ะ
เปิดใจลองยอมรับชิมเราก่อน
อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเน้นให้คนกินก่อน
แล้วก็อาศัยออนไลน์
อ๋อ ออนไลน์ ใช
ค่ะก็คื
อืม
่
อโพสต์ Facebook มั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปากต่อปากบางทีก็อาแจกไปให้ชิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็
อืม อา
อืม
บอกกันปากต่อปากคนที่สั่งไปแล้วติดใจก็จะกลับมาสั่งซ้ำค่ะ
ทีนี้มีคนถามมาว่า
ค่ะ
รูปแบบมีแค่ดอกไม้เหรอถ้าจำไม่ผิดปีที่แล้วมีหมี
มีใช่ค่ะ
มีน้องหมีขี้ง่วง
มีน้องหมีมีกระต่ายมีหลายอย่างมากเลยค่ะแต่ว่าพี่กบทำไม่ทัน
อะฮะ ทำไม่ทันจริงๆแต่คุณผู้ชมออเดอร์มาได้นะ
อ๋อ
บางทีเราอยากเอาไปให้แบบลูกหลานเราก็ต้อง
ใช่ค่ะ
ใช
ค่ะ
มีน้องห่มี มีน้องกระต่ายน่ารักๆอะไรแบบนี้
ใช่มีค่ะแมวมีหมามีหมีมีค่ะ
อะฮะ
จริงๆคิตตี้โดเรมอนก็มีแต่กลัวลิขสิทธิ์
อ๋อ
<laughs> เนา เออใช่จริงๆยุค
ใช่ค่ะ
แต่ฉันบอกว่าจำได้ว่าปีที่แล้วเนี่ยมีน้องหมีขี้เซาน้องหมีขี้ง่วงอยู่นะแล้วก็
นี้ ค่ะ
ใช่ใช่
น่ารักแล้วก็อร่อยด้วยปีที่แล้วต้องบอกว่าได้มีโอกาสได้ซื้อในแพ็กเกจนี้เลยนะคะไปให้
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
ค่ะ
บอกเลยว่าท่านติดใจมาก
ประทับใจมากด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อืม
คะแล้วพี่กบปีที่ผ่านมาเนี่ยออเดอร์ประมาณเท่าไหร่บอกได้ไหมคะและคาดว่าปีนี้จะดีขึ้นกว่าเดิมประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ปีนี้ดีขึ้นกว่าปีที่แล้วด้วยค่ะ พอมาออกรายการก็เหมือนมีคนรู้จัก
โอ้โฮ อุ๊ย
ก็ดี
อืม
ขอบคุณค่ะพี่
ขึ้น
ขอบคุณมากค่ะ
กบ
<laughs> เป็นเพราะน้องๆเลยค่ะ
Love you ที่สุดอ
ค่ะ
กลายเป็นว่าเพิ่มลูกค้าที่พิษณุโลกค่ะ
า
อืม
ค่ะ
อ๋อ
ก็อย่างบางทีจะมาลูกค้าก็จะถามว่าพี่กบอาทิตย์นี้มาเต้นซุมบ้าไหม
อ๋
อา <chuckles>
เอาวุ้นมาด้วย
อ
อา
อะไรอย่างนี้ค่ะ
นั่นแหละคือเต้นซุมบ้าไง
ใช่แล้ว
ใช่
อ๋ออันนี้คืองานเสริม
งานเสริม
งานเสริม
นี้เออ
ลูกศิษย์ครูมาเดี่ยว
ว้า
นางนางบอกคนที่บ้านบอกไปหาครูมะเดี่ยวก่อนไปเต้นซุมบ้าแต่แบบเออเอาพกเอาวุ้นไปอย่าง
ไปเต้นซุมบ้า ก็หิ้วมาด้วย
เอาขนมไปด้วยเอาไปอย่างนั้นแต่สรุปได้ขายไง
นั้นแหละ พกไปอย่างนั้นแหละ ใช
ใช่
คุณและที่
่
ค่ะ
สำคัญเลยคือพอทำออกมาแล้วคืออร่อยแล้วก็ติดตลาดที่พิษณุโลก
ใช
ค่ะ
ทีแรกกำลัง่จะถามเลยว่าคุ้มไหมแต่อันนี้คือคงต้องคุ้มแล้วล่ะเพราะว่ามาเต้นซุมบ้าด้วย
นางมาออก
ใช่
แล้วเอาถือติดมือมา
กำลังกายด้วย
อันนี้งานอดิเรก
ถือติดไม้ติดมือมา
งานอดิเรกงานเสริม
<laughs> งาน
เออ
แล้วถ้าคุณผู้ชมอยากไปหาพี่กบที่สุโขทัยเนี่ยไปได้ที่ไหนคะ
หลักซุมบ้า พี่กบอยู่ในตัวเมืองเลยค่ะอยู่ข้างๆ
ค่ะ
บ้านอยู่ข้างๆ โรงเรียนสารสาสน์นิเทศค่ะ
อา
อื
ค่ะก็ปักหมุดไปได้เลยค่ะ
ม
อากบขนมอร่อยก็จะอยู่ทาง
มีขายหน้าร้านไหมนะถ้าไปถึงหน้าร้านอะ
ไม่มีค่ะ
ต้องออร์เดอร์ก่อนนะ
ออเดอร์อย่างเดียว
อื
เน้นออร์เดอร์
ค่ะ
ม
เลยอะ
ค่ะ เพราะว่ากลางวันขายชุดนักเรียนค่ะ กลางคืนทำวุ้น
จะเอาเงินเก็บไหนคุณพี่ แหมรับสมัค
ลูกยังเรียนหนังสือ
รรับสมัครน้องสาวเพิ่มไหมคะเดี๋ยวไปช่
โอ้
<laughs> อยากได้ค่ะ
วยที่บ้าน <chuckles> พี่กบช่องทางในการติดต่ออีกรอบนึงเผื่อคุณผู้ชมนะคะอยากจองวุ้นก่อน
ค่ะ ค่ะ ก็เข้าไปในเพจอากบขนมอร่อยได้เลยนะคะ ในเพจ Facebook ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ติดต่อเบอร์โทรนะคะ 0816266245 ค่ะ
อืม
อากบขนมอร่อยค่ะ
ค่ะ อาคุณผู้ชมสั่งนี่คือสามารถสั่งได้แบบจำนวนล่วงหน้า
ล่วงหน้า 1-2 วัน
1-2วันนะคุณผู้ชม
ค่ะ
แต่ต้องกะวันที่จะเอาไปให้ด้วยคุณอย่าง
อืม ใช
ใช
สมมุติว่าจะเอา
่
่
ไปให้ในวันที่31ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็สั่งล่วงหน้าคือสั่งวันนี้วันที่29
อะฮะ
ค่ะ
แล้ววันพรุ่งนี้จะไปรับแล้วก็จะเอาไปมอบให้เขาคือมันจะสามารถอยู่ในตู้เย็นได้แล้ว
วันที่ 31 ใช
ใช
คนที่
่
่
เราไปให้เนี่ยต้องรับประทานเลยหรือถ้าเกิดเราจะเดินทางวันที่30นะคะก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะไปรับวันที่30พี่กบจะได้ทำในวันที่30หรือ 29
อืมแล้ว
ใช่ค่ะ
เออ
ขนมพี่กบเนี่ยคุณผู้ชมไม่ได้มีแค่ในช่วงเทศกาลปีใหม่เท่านั้นเขามีขายทั้งปีสำหรับหน่วยงานหรือคุณผู้ชมเนี่ยต้องการทำเบรกทำของชำร่วยอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งปีค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ติดต่อพี่กบได้ตลอด
ได้เลยค่ะ
ขายทั้งปีไม่หนีหายไปไหนแน่นอน
ค่ะสั่งได้ตลอดเลยค่ะ
สั่งได้ตลอดคุณภาพคับแก้วเหมือนเดิมนะคะอะวันนี้นะคะพี่กบเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยสำหรับลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ให้มาอุดหนุนวุ้นอากบเหมือนเดิม
ค่ะ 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 ก็ยินดีนะคะ ยินดีมากๆเลยที่ได้มาออกรายการนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าคนไหนอยากสั่งขนมของอากบนะคะ ก็เข้าไปที่เฟ เพจอากบได้เลยค่ะ
ค่ะ
หรือว่าโทรไปที่เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ สั่งล่วงหน้า 1-2 วันค่ะ ระบุสีระบุดอกได้ค่ะ อากบจัดให้ค่ะ
ค่ะ บอกว่าเป็นแฟนคลับรายการห้องนั่งเล่าเดี๋ยวอา
อา
ค่ะ
กบแถมให้
อ
ใช่เลย
<laughs> แถมเนื้อมะพร้าวให้
า <laughs>
ต้องบอกด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ พี่กบเขาจะได้รู้ว่าเป็นแฟนคลับเห็นไหมเขาจัดหนักจัดเต็มให้กับแฟนคลับรายการห้องนั่งเล่าของเรานะคะวันนี้ก็ส่งความสุขความรักความห่วงใยจากวุ้นอากบส่งตรงถึงคุณผู้ชมที่บ้านนะคะ
เต็ม steam ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใครที่กำลังมองหาของขวัญสิ่งนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ภูมิใจนำเสนอนะคะ หรือว่าคุณผู้ชมนะคะ มีของดีของเด่นอะไรนะคะ ที่ต้องการแนะนำทีมงานของเราก็สามารถแนะนำเข้ามาได้นะคะ รายการของเรายินดีเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ให้ค่ะ เพื่อเป็นการพัฒนาธุรกิจฐานรากของพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ค่ะและในวันนี้นะคะก็หมดเวลาของห้องนั่งเล่าของเราแล้วนะคะเราทั้ง3คนพร้อมทีมงานห้องนั่งเล่าต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ